สบาดีเพื่อนงไปมนชวทุกคนมีพอกับที่เจี่ยมฝ่ามอีกแล้วไอ้เมื่อนี้จะพาทุกคนไปเบิงความคืบหน้าของการสร้างตลาดวัฒนธรรมนานาชาติเนาะหรือว่าตลาดน้ำนั่นเองก็คือฮ่องกกันนี่แล้วว่ายุคเศรษฐกิจพิเศษสามน่ยคำเขามีการสร้างตลาดน้ำเป็นโครงการหนึ่งอ่ะคือจะมารวมละหลายอาวัฒนธรรมคือบวาทั้งยุโรปญี่ปุ่นลาว ละลายประเทศน้องคือจะมารวมแบบวัฒนธรรมยุนี่บนเดียวกันเลยกะับบอกเลยว่าโค้งคายในการตัวสร้างแล้วรูปแบบแผนที่ออกมาโคตรเจ๋งเลยแบบไครทีอยากทายฮุบออกแบบแนวยุโรปนิดนึงไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศแล้วเออมาเขตเศรษฐกษิจพิเศษสามเนียมคร้งก็ได้เพราะว่าเขาเจ้ากับน้งจะสร้างมุมถทายฮูปลยกัเป็นมุ้ที่แบบออกสไตล์แบบยุโรปนะอ่าน้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันว่าจะเจ้าสร้างตัวใสเลยกับทำได้ตัวเขาใสแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งไป อ่าก็คือห้ก,กันนี่่าโ้องการตลาดวัฒนธรรมนานาศาสตร์หรือว่าตลาดน้บมาเน่ก็คือว่าได้เริ่มสร,ร้างมาในระยะหนึ่งแล้วก็คือมาฮอดตอนนี้นะมีความคืบหน้าไปหลายกว่เา75%แล้วโอ้โหถือว่าเป็นโ้องการที่แบบสร้างไว้เหลอเกินเนาะก็คือข้องการตลาดวัฒนธรรมนานทศาสตร,ร์หรือว่าเป็นโ้รงการหนึ่งใดที่มีความหมายและความสาคัญต่อการพัฒนาในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี่ยครับก็คือสบวเลาสนี่แหละเออ ว่าโครงการนี้จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเขตเศรษฐกิจพิเศียสามเลมคําก็คือของประเทศลาวเขานี่แหละนอกเหนือจาที่เคยเปิดให้มาท่องเที่ยวมาสัมผัสแล้วโครงการนั้นกล่าวคือเซงงบในการลงทุนไปกว่าหนึ่งล้านดอลลา,าร์สหรัฐเลยได้โอ้โหหลายเติบ์ปการในเนื้อที่เจ็ดเฮกตาร์และได้ลงมือก่อสร้างตั้งแต่ปี2 0 2 1เป็นต้นมาเนาะและคาดว่าจะสำเร็จภายในปี2 0 2 3นี้ ออบอกได้เลยว่าในตลาดน้ำแห่งนี้นะจะมีหงแฮมตลาดน้ำร้านกาแฟร้านอาหารสถานที่บันเทิงและอื่นอื่นอีกหลายอย่างที่น่าสนใจเอมีในรูปแบบอนุรักษ์ประเพทนี้และผสมผสานแบบคร้อมทันสมัยซึ่งจะกลายเป็นแรล่งมากหรือว่าศูนย์กลางที่ดึงดาดผู้ท่องเที่ยวที่มาเที่ยวลูเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค้างเนาะว่าเจมสเชื่อได้เลยว่าภายหลังของการสำเร็จแล้วนะจะสามารถดึงดูดเอานักท่องเที่ยวภายในและต่างประเทศเขามาเที่ยวสัมผัสแบบตื่นตาตื่นใจกันเลยเนาะ นาะทุกคนทั้งหลังนี่คือจะเป็นแบบโซนที่ขอเจ้าเหฮดแบบสไตล์แบบยุโรปอ่ะโอ้โหขอบอกเลยว่าเขาเบิ่องอยู่พามุมุมสูงเสียหนาะเบิ่งแบบอาจจะน้อยแต่ว่าเข้ามาใกล้ๆเบิ่งอยู่บนตัวหน้าเลยแบบโคตรใหญ่เลยแต่ว่าตอนนี้คือเป็นหุเป็นทางแล้วก็คือกำลังจะเล้วแล้วนะเนาะอีกผู้โดนปี2รงวาเ้าสามแน่นอนกูได่อยากทายหูแบบสไตล์แบบยุโรปแบบ ยืนทายหูแบบโคตรขักเลยขอบอกเลยบอนนี่คือจะเป็นบอนส่วนรวมทีแบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเนาะก็คือทางข้างตัวนั้นคือจะเป็นแบบสมวิวยางสมวิวเลยก็จะมีอ่าเหือพร้อมอ่าจะมีเหือแบบซีสมวิวเบงตลาาพร้อมกันนะโอ้โหแบบทางหลังนี้จะเป็นห้องแฮมนี่เนาะทุกคนคลิปนี้ก็สีได้จบกันไปก่อนแล้วนะอ่าเพราะว่า เมื่อยแล้วห้อนกันเพราะตากแดดอย่งนี่ฮะนะเออเป็นจังไดในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำเนาะผู้ใดที่อยากหู้เกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำว่าแหล่งท่องเที่ยวเป็นจังใดก็สามารถเมนทใต้คอมเมนต์เลยกับมือหน้าที่เจียมฝ่ามอจะพาไปเลาะเบิงเนาะว่าเป็นจังใดเลยกับการพัฒนาและหน้าเที่ยวจังใดเนาะให้คลิปนี้กับชิดได้จบกันไปเลยได้เออเมื่อยกันกันมากันลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจที่เจียมฝ่ามอเนาะเดี๋ยวพบกันในอีพิหน้าไป